บางคณะก็เกิดน้ำด้วยน้ำอันโลกน้อยนี่เกิดชิบหายด้วยไฟ
ครับ
เกิดชิบหายด้วยโลกโอ้แต่ว่าใกล้สิ้นสุดศาสนาพระโคดมเมื่อจังได้ว่าไงครับพิจารณาอยู่
ครับ
ปีสองพันสามร้อยสามสิบสองปีก็สิ้นสุดศาสนาพระโคดมไป
ครับไว้
ต่อไปก็เป็นนี่ต่อเนื่องพระพุทธเจ้าอีกเก้าพระองค์พระสิบพระองค์
ครับ
เมื่อสิ้นสุดของศาสนาพระโคดมก็มีศาสนาเกิดไม่ซ่อนอีกคือศาสนาพระศรีอริยเมตไตร
ครับ
เมื่อสิ้นสุดศาสนาอริยเมตไตรแล้วก็มีศาสนาพุทธเจ้านามวารามาพุทโธ
ครับ
เมื่อสิ้นสุดศาสนารามาพุทโธก็มีพุทธเจ้าชื่อว่าธรรมราชาพนะ
ครับ
ต่อไปอีกการธรรมสามี
ครับ
ต่อไปอีกธรรมรังสีมานะ
ครับ
ต่อไปอีกนารัฐพุทโธ
ครับ
ต่อไปอีกเทวะเทโว
ครับ
โอ้มาหลายเดี๋ยวพุทธเจ้าต่อไปอีกนาระสีโห
ครับ
ต่อไปอีกติโส
ครับผม
องค์สุดท้ายก็คือสุมังคโลพนะ
โอ้ หลายคักอยู่ตัวนี้ครับหลวงปู่พระพุทธเจ้า
เอออันพิจารณาซ่อมบักโลกไอ้นี่แหละก็คล้ายๆคือข้วยลอยน้ำพนะ
ครับ
คือน้ำพัดซอกก็จมหายไป
ครับผม
อันจิบหายด้วยน้ำแบบนี้จิบหายแผ่นดินทลายแบบนี้
ครับ ครับ
ชิบหายด้วยไฟแบบนี้โอ้ยแค่แคลิฟอร์เนียนี่ไฟหาย
ครับ
ชิบหายด้วยลมโกปั่นป่วนอยู่ประเช้า
ครับผม
โลกมันนี่บ่หยุ ทธิ์คนนี้ ให้คอยสั่งสมบารมี ทำบุญทำทาน ให้มีอานิสงส์มากคือตั้งใจบูชาต่ออริยสงฆ์
ครับ
คือวิสุทธิเทพ เทพผู้บริสุทธิ์ ผู้มีอำนาจเหนือกอวัตถุสิ่งใดให้บูชาอันนั้นพะนะ
ครับผม
ครับครับขยายของเทวดาไปนั่ง ผู้มีหิริโอตตัปปะประจำใจก็ที่เกิดเป็นผู้มาเทวดา
เอาข้างหน้าเข้าเลยก็ได้ครับ เอาเข้าเลย เข้าเลยก็ได้
เออเข้าไปเลยกับฟังนิคมไปนั่ง
ครับผม
ออกจากผู้มาเทวดาอันท่านจาตูม
ครับ
สั้นนี่มวน ปีกองที่เก่าอยู่บนเศร้า
ครับ โอ้โฮ เป็นตาม่วนอยู่ตัวนี้ครับ
เออ
<chuckles>
อันสั้นต่อไปกับสั้นดาวดึงส์
ครับ
กับสั้นยามา สั้นดุสิตา บรรดาพระโพธิสัตว์ คือประทับด้วยสั้นดุสิตานี่หลายแต่พระโพธิสัตว์
ครับ โอ้ พระโพธิสัตว์อยู่ดุสิตตัวนี้
เออดุสิตนี่ล่ะ
ครับ
ต่อไปก็นิมมารดี
ครับ
ต่อไปอีกปรานิมมาละสัตสัสวดี
ครับ
อันเทเทวดาท่านนี้มีม่านเครื่องหนึ่งมีเทพบุตรเครื่องหนึ่ง
ครับ โอ้ ครับ
ผู้สั่งสมเมตตาหลายกรุณาหลาย สั่งสมความยินดีหลาย ตลอดเวลาก็ได้เกิดเป็นภพ
ครับ
ภพตัวแรกว่าภพมะปัจจันชา อันนี้เสื้อสายของภพพนะ
ครับ
ภพมะพโลหิกา มหาภพมา ปริตาฟ้าอัปปนาฟ้า
โอ้ ครับผม
พรหมอาภัสราก็ได้เป็นพรหมที่เรื่องร่างจักรวาล
โอ้ โอ้โฮ <chuckles> โอ้ ก็ยอดบ่ได้เป็นนางงามเนาะ
ปริตาสุภาอัปปนาสุภา
โอ้ ทองยามมื้อแลงสู่แลงตั่วนี่แหม คันหลวงปู่ไล่มา
อันต้องให้คนเดือดร้อนให้คนมารักษาดูซื่อ
อ๋อ ครับผม
สุภาหินหา
ครับ
เวหพลาอวิหาอัตตปาตุรัสสาสุตถี
ครับ
อันพวกฤาษีต่างๆก็บำเพ็ญอากาสานันจนะก็เกิดในสัญญากาย
ครับ
ผู้บำเพ็ญเพื่อวิญญาณบ่มีสิ้นสุดก็เกิดวิญญาณยันใจยตนะ
ครับ
ผู้ก็นับถืออย่างคนโลกนี้โลกหน้าบ่มีอันนี้บ่มีก็ เกิดในชั้นในจินจัญญา บ่ได้ยึดถืออย่างเอาพบโลกนี้
ครับ
ต่อไปก็มีสัญญาบ่มีสัญญากันละ
ครับผม
เกิดที่รักเป็นอรหันต์หอยอย่างนี้เนาะ
ครับ
โอ้ ขันนี่กัน พุทธกาลบทอารักขาลาบททั้งแล้วอัน
ครับผม
อันเฮาก็สิหมุนเวียนอยู่จังซี่ล่ะล่ะ
ครับ
บนโลกอันนั้นเพิ่นว่าโลกนี้มีแต่ความมืดมนไปแล้ว มหา โมหะตะโมหะเถ โลกเกโลกันตังตั ทันสินา อนันตารังสีนาอะไร มีแต่ว่าพุทธเจ้าเท่านั้น เป็นที่ตัดขาดจากโลกนี้ได้
ครับ
โลกมีแต่ความมืดมน
ครับ
มืดมนไปเรื่อย ทุกข์ทั้งสิ้น
ครับ
ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ทุกข์เกิดจากการเกิด ชราปีทุกขามรณะปีทุกขังไปเสีย
ครับ
เกิดก็เป็นทุกข์อยู่ก็เป็นทุกข์
โอ้
ปรารถนาหยังบ่ได้ก็เป็นทุกข์ปรารถนาอันได้อันนั้นก็บ่ได้อันนั้นก็เป็นทุกข์โอ้ คือจะร่วมทุกข์โลกไม่ดี อันสุดท้ายก็ขอให้ผู้ท่านผู้ปรารถนาเงินให้ได้เงินเด้อ
สาธุ
ปรารถนาคำหักไปเอาเรื่องจันเด้อ
สาธุ
อยากวิ่งหนีก็ให้วิ่งหนีเด้อ
สาธุ
อยากขายทีก็ให้ได้ขายทีเด้อ
สาธุ
อยากค้าขายแร่เอิด เอิดเป็นค้าขายแร่เอิดเด้อ
สาธุ
บัดนี้เราก็ได้เป็นลอตเตอรี่ ของโลกพนาน
ครับ